ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย จัดทำโดย นางสาวเฟื่องฟ้า ฟุ้งเฟื่อง โรงเรียนบ้านป่าเลาประชานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 เรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กก มาตราตัวสะกดแม่กก คือ คำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอคน ฆอระฆัง เป็นตัวสะกด โดยออกเสียงเป็นเสียงกอ คำในมาตราแม่กกที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงกอ ได้แก่คำว่า พอรออิกอพริก อ่านว่า พริก หอมออกอหมอก อ่านว่า หมอก ปอากอปาก อ่านว่า ปาก จออะจะ หอมออูกอหมูก จมูก อ่านว่า จมูก ปอเอียกอเปียก อ่านว่า เปียก คอเอกอเคกไม้โทเค้ก อ่านว่า เค้ก ผออะกอผัก อ่านว่า ผัก ตออึกอตึก อ่านว่า ตึก นอโอกอนก อ่านว่า นก ดอเอะกอเด็ก อ่านว่า เด็ก หอมออัวกอหมวก อ่านว่า หมวก ชอเอือกอเชือก อ่านว่า เชือก ผอเอือกอเผือก อ่านว่า เผือก กระจก กอรออะกระ จออกอจก กระจก อ่านว่า กระจก คอรอโอกอครก อ่านว่า ครก ตออุกอตุกไม้ตรีตุ๊ก กออะกะ ตออาตา ตุ๊กตา อ่านว่า ตุ๊กตา กรออะกระ ตออิกอติก กระติก อ่านว่า กระติก คออุกอคุก กออีกีไม้โทกี้ คุกกี้ อ่านว่า คุกกี้ หอมออึกอหมึก อ่านว่า หมึก ลออูกอลูก ลอโอกอโลก ลูกโลก อ่านว่า ลูกโลก ต่อไปเป็นคำในมาตราแม่กกที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงกอ หรือที่เราเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำได้แก่คำว่า เลข ลอเอขอเลข อ่านว่า เลข สออุขอสุก อ่านว่า สุก สออุสุ นออะขอนัก สุนัข อ่านว่า สุนัข คำในมาตราแม่กกที่มีคอควายเป็นตัวสะกดออกเสียงเป็นเสียงกอ ได้แก่คำว่า โชค ชอโอคอโชค อ่านว่า โชค รอโอคอโรค อ่านว่า โรค นาค นออาคอนาค อ่านว่า นาค วัคซีน วออะคอวัค ซออีนอซีน วัคซีน อ่านว่า วัคซีน เน็กไท นอเอคอเน็ก ทอไอไท อ่านว่า เน็กไท เทคโนโลยี ทอเอคอเทค นอโอโน ลอโอโล ยออียี เทคโนโลยี อ่านว่า เทคโนโลยี บริโภค บออบอ รออิริ พอโอคอโภค บริโภค อ่านว่า บริโภค คำในมาตราแม่กกที่มีคอระฆังเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงกอ ได้แก่คำว่า เมฆ มอเอคอเมฆ อ่านว่า เมฆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วมาเรียนกับ Krufa อีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ